เราจะเรียกลุงนะคะ ไม่ต้องเรียกนะเรียกพี่สงัดนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่แวะเข้ามากำลังใจหวึง PK Channel นะคะ ยายไหมเองค่ะนะคะ ใครเนาะยายไหมนะคะ ใครเป็นยายไหม ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามากำลังใจ เชียงใหม่ฝนถล่มจ้า โอ้ตาย ทำนาด้วยไหมพี่อัด อยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ต้องทำนาที่เนินภูใช่ไหม สักล่งไหม สักล่งหรือว่าหยอดข้าวไหม เพราะว่าทางบ้านหวึงถ้าแบบ ถ้าเราอยู่ภูอยู่เนินๆแบบนั้นต้องแบบทำเหมือนแบบนาไร่เนาะ ไหนๆหวึงก็มาได้ 43 นาทีแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเพิ่งจะหาเพลงเพลงนี้เพลงสุดท้ายนะคะทุกคน ให้พี่ๆได้ฟังกันนะคะ ขอบคุณพี่สมิลามากนะคะ ที่แวะเข้ามากดกำลังใจให้หวึงนะเติมเต็ม ได้ถึง 47 เลิฟในค่ำคืนนี้นะคะ อยากไปเชียงใหม่ใช่ไหม <laughs> อยากไปเชียงใหม่ใช่ไหม บทเพลงสุดท้ายนะคะทุกคน กันไป หัวใจ อาลัยหา จำจากไป ไกลตาขอลาก่อน อย่าโศกเศร้า อย่าห่วงใยอย่าอาวรณ์ คงบ่นานจะหวนย้อน มาพบกัน จากกันไป หรือไทยอย่า ลืมหลัง จากวันนี้ก็ คงพบวันหน้า หากคิดถึง เบิ่งดาราเบิ่งดวงจันทร์ สายตาเฮา คงพบกันในจันทรา โอ้ ขอ ลา ขอลา ขอ ลา จงอยู่ดี มีความสุขสิ้นทุกข์นานา ส่วนคะนึง ถึงกันอยู่บ่หาย โศกใจเหลือเมื่อใดนอ พบหน้า จากเพียงกายส่วนดวงใจ และวิญญาณ สายตาเฮา คงพบกัน ส่วนคะนึงถึงกัน อยู่บ่หาย โศกใจเหลือเมื่อใด นอพบหน้า จากเพียงกายส่วนดวงใจ และวิญญาณ ทุกเวลา ทุกนาที นี้ไกลกัน